สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับครูอีกแล้วใน BTEC Sports นะคะ เราจะอยู่ที่ Unit สี่ กัน Unit สี่ นะคะ ซึ่งว่าด้วยหัวข้อคือ The Mind and Sports Performance นะคะ คือเรื่องของทางด้านจิตวิทยานะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเล่นกีฬานั่นเองนะคะ ในคลิปนี้เราจะพูดถึง Definition and structure of personality นะคะ Definition หมายถึงความหมายนะคะ ส่วน structure ก็คือโครงสร้างนะคะ ของสิ่งที่เรียกว่า personality personality ก็คือบุคลิกภาพนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูความหมายก่อนว่าคำว่า personality เนี่ยคืออะไรนะคะะเขาอธิบายว่า personality is a sum of characteristics that make a person unique นะคะ คือ sum of characteristics ก็คือผลรวมนะคะ sum เนี่ยแปลว่าโดยรวมผลรวมของบุคลิกภาพนะคะ ซึ่งทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีความ unique unique ก็หมายถึงมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นั่นเองนะคะ ไม่เหมือนใคร People working within sport have long been interested in trying to find out just how much personality can influence sports performance นะคะ ผู้คนที่ได้ทำงานอยู่ในสายกีฬาผู้นี้ก็คือคนในแวดวงกีฬาเนี่ยนะเขาสนใจนะคะ interested ที่จะ find out ก็คือค้นหาว่า how much personality บุคลิกภาพแบบไหนขนาดไหน ซึ่งจะสามารถมีผลนะคะ it influence ในที่นี้คือเหมือนกับว่าส่งผลกระทบหรือว่ามีอิทธิพลนะคะต่อการเล่นกีฬานะ แล้วก็ one way to start trying to answer this question is by looking at the structure of personality วิธีการหนึ่งซึ่งจะตอบคำถามนี้ได้ก็คือจะต้องดูโครงสร้างของบุคลิกภาพของมนุษย์ก่อนว่ามันคืออะไรทำไมถึงเราจะต้องมาดูเรื่องบุคลิกภาพนะคะ คือบางคนเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนสนุกสนานเฮฮา น่าจะเล่นกีฬาได้ดีนะ แต่กลายเป็นว่านอกสนามเป็นอย่างหนึ่งแต่ในสนามกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งก็เป็นได้ใช่ไหมคะ เราอาจจะเคยสังเกตแม้กระทั่งตัวเองก็เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยในแวดวงกีฬาเนี่ยเราก็เลยจะต้องทำความเข้าใจในในด้านของจิตวิทยาและบุคลิกภาพเพื่อที่จะเอา ดึงเอาศักยภาพของผู้เล่นนะคะให้เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ เพื่อที่จะได้ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเล่นกีฬาประมาณนี้นะคะ ทีนี้ structure of personality เนี่ยแบ่งออกเป็นนะสามส่วนอย่างนี้นะเขาบอกว่า personality is a complex thing เป็นสิ่งที่ complex complex คือมัน ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ made up of lots of different levels นะคะก็คือมันสร้างขึ้นหรือมันประกอบขึ้นโดยมีหลายชั้น There are three levels of personality as shown in this figure นะคะมีอยู่ สาม ส่วนหลักๆเลยในรูปนี้นะคะนะดูจากวงนอกก่อน วงนอกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น role related behaviors นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันคืออะไรแต่ขออแปลก่อน มันคือพฤติกรรมซึ่งเกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่ที่ได้รับนะคะ นี่คือวงนอกสุด วงถัดมาที่อยู่ข้างในตรงกลางนี้นะคะ เรียกว่า typical responses ก็คือเป็นการตอบสนองแบบ ทั่วๆไป คือหมายความว่าคล้ายๆสัญชาตญาณอย่างเงี้ย พอเจอแบบนี้ก็ทำแบบนี้เลยอ่ะเจอสถานการณ์แบบนี้ คนนี้จะทำแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเจอสถานการณ์เดียวกัน อีกคนนึงอาจจะตอบโต้อีกอย่างหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น typical response ที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคลประมาณนี้นะคะ และวงในสุดนะคะ เรียกว่าเป็น psychological core นะคะ แล้วก็คือแก่นแท้หรือตัวตนที่แท้จริงของเรานั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็น สาม ส่วน ตะกี้ครูได้อธิบายคร่าวๆไปแล้วว่า role related behaviors ก็คือวงนอกสุดนะคะ หมายถึงพฤติกรรมซึ่งเกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่นะคะ อธิบายว่า this relates to changes in behavior based on how you perceive the situation that you are in and your understanding that different situations require different roles ก็คือไอ้ตัวพฤติกรรมเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของในพฤติกรรมของมนุษย์ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะรู้สึก ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์เนี้ยคุณน่ะต้องทำยังไงนะ เช่นอยู่ที่บ้านนะสถานการณ์นี้คืออยู่ที่บ้าน คุณต้องทำตัวยังไง แต่พอคุณมาอยู่ในโรงเรียนอ่ะคุณก็ต้องเป็นอีกอย่างหนึ่ง เมื่อคุณไปอยู่ในสนาม คุณก็เป็นอีกอย่างหนึ่งประมาณนี้นะคะ ซึ่งในแต่ละสถานการณ์เนี่ย ในแต่ละ situations ก็คือในแต่ละสถานการณ์ มันก็จะ require ก็คือต้องการ different roles ก็คือมีบทบาทที่แตกต่างกัน ทำให้พฤติกรรมก็ต้องแตกต่างกันไปด้วยนะคะ This is the most changeable part of your personality มันเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายที่สุดนะ most changeable part เปลี่ยนได้ตลอด because it is the one that most closely linked to different environments นะคะ เพราะว่าสิ่งนี้นะมันเป็นส่วนที่อยู่ใกล้ชิดกับการเปลี่ยนแปลง สิ่งแวดล้อมมากที่สุด สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมก็เปลี่ยนง่ายๆอย่างนั้นเลย ยกตัวอย่างเช่น A young rugby player may demonstrate more leadership qualities when he captaining his rugby team than when he is sitting in the classroom doing his maths นะ ก็นักกีฬารักบี้คนหนึ่งเนี่ยอาจจะแสดงให้เห็นถึง demonstrate แปลว่าแสดงให้เห็นนะคะ ถึง leadership qualities ก็คือคุณสมบัติในด้านการเป็นผู้นำ นะในขณะที่เขาทำหน้าที่กัปตันในทีมรักบี้นะคะแต่เมื่อเขาอยู่ในห้องเรียนแล้วก็ทำโจทย์วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเขาอาจจะเป็นอีกบุคคลหนึ่งซึ่งไม่จำเป็นจะต้องแสดงให้เห็น leadership อะไรมากขนาดนั้นอ่ะประมาณนี้นะคะ อันนี้เห็นชัดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนแรกนี้นะคะจะเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดนั่นเองนะคะ คนมักจะเห็นเราในลักษณะนี้มากกว่าด้านอื่นๆ ทีนี้ถัดเข้ามานะคะใน personality ที่เป็นตรงกลางนะคะ ตรงส่วนกลางยังไม่ถึงในสุดนะ เอาเป็นว่าชั้นที่สองก็แล้วกัน เขาเรียกมันว่า typical response นะคะ typical แปลว่าเป็นแบบอย่างนั้นแหละนะ เป็นอย่างนั้นเอง response แปลว่าการตอบสนอง ก็คือการตอบสนองในแบบของคุณของเขาซึ่งไม่เหมือนกันประมาณนี้นะคะ This is the way that you usually respond in uh, certain situations ก็คือเป็นสถานการณ์ซึ่งคุณจะใช้เขาเรียกว่าเหมือนสัญชาตญาณในการตอบโต้นะคะในแต่ละสถานการณ์ที่แตกต่างกัน For example, when somebody deliberately fouled you in a game อืมอันนี้คุณคุณคุณครูพิมพ์ผิดนะ foul นะก็คือเมื่อใครบางคนเนี่ย deliberately แปลว่าโดยตั้งใจเลยแหละ ที่จะ foul you ก็คือทำให้คุณแบบทำผิดกติกา เหมือนเขา trick เราให้เราให้เราพลาดอย่างเงี้ยนะสมมุติว่าถ้าเป็นเราเรากำลังแบบเออจะจะทำประตูจะแบบยิงลูกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาทำให้เราเหมือนแบบว่าเราทำผิดเหมือนเราแฮนด์บอลเหมือนอะไรเงี้ยแบบโดยตั้งใจอ่ะวิธีการตอบโต้ของแต่ละคนก็แตกต่างกันบางคนอาจจะโอ้หัวร้อนเลยโกรธอารมณ์เสียเขวี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นอารมณ์นั้น แต่บางคนอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยเก็บอาการแบบโกรธแต่ว่าไม่พูดไม่อะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ typical response ซึ่งแตกต่างกันแต่ละคนจะมีวิธีการตอบโต้ไม่เหมือนกันประมาณนี้นะคะ It is usually a good indicator of your psychological core นะ ในส่วนนี้เนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดนะคะ indicator ตัวชี้วัดหรือตัวชี้บ่งว่าไอ้ส่วนที่เป็นส่วนด้านลึกในจิตใจ ตัวตนที่แท้จริงของคุณอะเป็นคนยังไง คุณเป็นคนนิ่งๆ หรือคุณเป็นคนหัวร้อนง่ายอะคุณเป็นคนแบบขี้โกรธหรือเปล่าประมาณนี้เราอาจจะดูได้จากการตอบโต้ลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างต้องดูที่สถานการณ์นะคะ มันถึงจะรู้ว่าเออ คนคนนี้เป็นคนยังไงนะ อันนี้ก็คือตรงกลาง ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่อยู่ลึกที่สุดนะคะ ภายในจิตใจของเราเป็นตัวตนที่แท้จริง เขาเรียกว่า psychological core คำว่า core ในที่นี้แปลว่าแก่นนะคะ ก็คือแก่นแท้ในเชิงจิตวิทยาของเรานั่นเอง This represents the real you นะ represents ก็คือเป็นตัวแทน เป็นตัวที่บ่งบอกเลยว่าเนี่ยคือตัวตนที่แท้จริงของเรา rather than who you want people to believe you are นะคะ ก็คือเป็นตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่ตัวตัวตนที่เราอยากจะให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้เราจะเห็นได้ชัดมาก เช่นเวลาที่แบบ เราอยู่บ้านอ่ะเราจะทำตัวสบายๆ ถูกไหมคะ เราจะทำอะไรแบบแบบที่เราเป็นนั่นน่ะคือ psychological core ของเรานะ เวลาเราอยู่กับพ่อกับแม่หรือว่าเราอยู่กับคนที่เราสนิท แต่ถ้าเราออกไปอยู่ข้างนอก อยู่กับคนที่เราไม่รู้จักเนี่ย เราจะเอาตัวตนอีกด้านหนึ่งออกมา ใช่ไหมคะ เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย It contains your attitudes นะ ในส่วนนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย attitude ก็คือทัศนคติ ความคิดจริงๆของเรา ความชอบไม่ชอบของเราประมาณนี้ Your values value ก็คืออความพึงพอใจ ความชอบบางส่วนที่แบบว่าอ่ะเราอาจจะชอบแบบนึง แต่ เวลาที่เราไปอยู่ต่อหน้าคนอื่นเราอาจจะบอกอืมเราไม่ชอบแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเราชอบประมาณเนี้ยนึกออกไหมคือ value ของเราอ่ะมันอยู่ลึกๆในใจเรานะคะ your interests ก็คือความสนใจ รวมถึง your belief ก็คือความเชื่อของเรานะคะ ซึ่งในที่นี้มันก็แล้วแต่บุคคลแตกต่างกันใช่ไหมคะนะก็จะมี attitudes values interests แล้วก็ belief ที่เป็นเป็นตัวตนของเราจริงๆ ประมาณนี้นะคะ The psychological core is the most stable part of your personality ก็ในส่วนเนี้ยจะค่อนข้างเป็นส่วนที่ most stable คำว่า stable แปลว่ามั่นคงนะ เป็นบุคลิกภาพซึ่งมันเปลี่ยนไม่ได้เลยแหละ แทบจะไม่ได้เลย มันจะเป็นอยู่อย่างนั้นนะคะ And the most difficult part of people to get to know ก็คือเป็นส่วนที่ยากที่สุดสำหรับคนอื่นๆ ที่เขาจะรู้จักเรา น้อยคนที่จะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น psychological core นี่ก็คือจะเป็นส่วนที่ต้องใช้เวลานั่นเองในการที่จะทำความรู้จักประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ ในคลิปนี้ครูได้อธิบายนะคะถึง definition นะคะความหมายและก็ structure of personality นะคะ และนั่นก็คือโครงสร้างของบุคลิกภาพของมนุษย์นั่นเองนะ มีอยู่ทั้งหมด สาม ส่วนดังที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ